สวัสดีมาตอนนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับผมเนอะ มาตอนนี้นะครับ บดๆ มืดๆ ฝนก็ตกแล่บ่ตกแล่จ้างมันนะครับ เฮามาแป๋งคั้วโฮ๊ะกั๋นดีกว่านะครับผมเนอะ วันนี้ผมจะแป๋งคั้วโฮ๊ะแบบบ่ต้องใจ๊แก๋งฮังเลนะครับ แล้วก็บ่ต้องใจ๊แก๋งเหลือตวยนะครับ ตั้งใจ๋มาแป๋งคั้วโฮ๊ะเลยนะครับเนอะ คั้วมันก็จะมีผักนะครับ ผักนี่ใจ๊เป๋นผักแบบแก๋งแคได้เลยนะครับ ผักแคบ ผักเขิบ ใค่ใส่หยังก็ใส่นะครับ โฮ๊ะมันแปลว่ารวมนะครับผมนะ ใค่ใส่หยังก็ใส่ได้หมดจริงๆ นะครับ ได้หมดอะ จะใส่โรสแมรี่ก็ได้ <laughs> แต่มันก็จะกลิ่นแปลกๆ หน่อยนะครับเนอะ นะ วันนี้ผมก็จะใจ๊บ่าถั่วนะครับ อันนี้เป๋นตูนนะครับ บ่ใจ้บอนนะครับเนาะ บ่าถั่วปง บ่าถั่วปู ใค่ใส่หยังก็ใส่ได้เลยนะครับเนาะ คั้วโฮ๊ะนี่นะ บ่ใจ้แก๋งโฮ๊ะ คั้วโฮ๊ะนี่นะครับเนอะ ถ้าเป๋นรสชาติจริงๆ มันนะ มันจะบ่หวานนะครับ กับข้าวเหนือนี่ปอจะบ่มีกับข้าวไหนตี้มันหวานนะครับ นับได้เลยว่ามีเมนูไหนพ่องนี่นะ นะครับเนอะ อันตี้มันหวานๆ นี่คือมันเป๋นของเหลือนะครับ แก๋งเขียวหวานพ่อง พะนงพะแนงพ่องเนี่ยนะครับ ถ้ามันเปิ้นไปอันเข้าวัดมาเสร็จเนี่ย ถ้ามันเหลือนะ พวกก็เอามาโฮ๊ะโฮ๊ะโฮ๊ะกั๋น แล้วก็มาผัดนะครับ ใส่เส้นร้อน ใส่หน่อส้มเหีย มันก็ก๋ายเป๋นคั้วโฮ๊ะละนะครับเนอะ นะ ใผบ่ต้องกังวลนะครับ ว่าถ้ามันบ่มีแก๋งฮังเลเหลือ มันแป๋งคั้วโฮ๊ะบ่ได้ ได้หมดนะครับ ใค่หยังเยียะได้หมดเลยนะฮะ ห่อนึ่งตุ๊ปี้เหลือก็เปียมานะครับ แก๋งนั้นของตุ๊น้าเหลือก็แมดมาหน่อยนะครับ เปาะกั๋นไปเปาะกั๋นมาก็ก๋ายเป๋นคั้วโฮ๊ะเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะใจ๊สามจั๊นนะครับผมเนาะ แล้วก็จะใจ๊เป๋นน้ำพริกแก๋งเมืองนะครับ ครัวน้ำพริกแก๋งเมืองมันก็มีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ มีอยู่สี่อย่างนะครับผมเนาะ เฮาก็จะเอาไปผัดนะครับ ผัดกับน้ำมันนั่นนะ ผัดไปเรื่อยๆ กับสามจั๊นนะครับผมเนาะ ตี้เฮาจะเตรียมใจ๊นี่นะ ผัดจ๋นกว่าสามจั๊นมันจะหอมนะครับ ถ้ามันเริ่มหอมปุ๊บละ มันก็จะติดกระทะเป๋นเลิกเคิกกากอิ เฮาก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับผมเนาะ หื้อมันผัดง่ายๆ นะครับ คั้วโฮ๊ะนะครับ มันจะบ่มีน้ำล่องแล่งนักนะครับ ผมบอกเลยมันคือคั้วนะครับผมเนาะ อันนี้ผมใส่น้ำไปเพื่อตี้ว่าเดี๋ยวเฮาจะผัดผักนะครับ แต่ว่าถ้าบ่ใส่แก๋งฮังเลเนี่ยนะครับ ผงฮังเลเนี่ยสำคัญนะครับ มันต้องใส่หื้อมันหอมนะจ๊ะ ถ้าใผบ่มีผงฮังเลเนี่ย ออกมากลิ่นมันจะบ่หอมเลยนะครับ มันก็ออกมาแบบคั้วโฮ๊ะนั่นนะ แต่มันจะบ่หอมบ่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใผบ่มีจริงๆ นะครับ ก็ไปเซาะซื้อนะครับ <laughs> มันเป๋นกรณีบังคับนะครับเนาะ โอเคนะครับ หลังจากเฮาผัดหมูเริ่มสุกละนะ เฮาก็จะใส่ผักกู้อย่างตี้มันแข็งๆ ลงไปนะครับ อะอย่างแข็งๆ เนี่ย เอาใส่ลงไปหื้อเสี้ยงเลยครับเนอะ ไม่ได้ผัดก่อน ไม่ได้สุกก่อนนะครับ ไอ้เจ้า แข็งๆ นี่มุยบ่ค่ะนะ น้องกิ๋นก็มุยอะ เอาบ่ <laughs> ไอ้กวนน้องกะเจ้า ไอ้ว่าต๋ากับตี๋นอันใดสำคัญ ไอ้ว่าต๋า น้องว่าตี๋นมา <laughs> อันนั้นมันของไอ้เหินนะฮะ ผิดช่องนะฮะนะ โอเค เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์หยอกนะครับผมเนาะ หลังจากอันตี้มันแข็งๆ เฮาผัดไปมันเริ่มหยอบละนะครับ เฮาก็จะเอาผักตี้มันอ่อนๆ เนี่ย ผักโขม ผักแคบ ผักละนะครับ ผักปูลิงนะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมเนาะ แล้วเฮาก็จะผัดไปเรื่อยๆ นะครับ จ๋นกว่ามันจะหยอบนะครับ จังหวะนี้ก็ยังเติมน้ำได้อยู่นะครับผม เพราะว่าผักมันบ่สุกเตื้อเนอะนะครับ ถ้าเฮาผัดไปเรื่อยๆ นะครับ น้ำตี้มีมันก็จะระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วก็กลั่นตั๋วตกลงมาเป๋นฝน หื้อสู่เขาได้ดื่มกิ๋นต่อไปนะ <laughs> จะไปเจื้อนะ โอเคนะครับ หลังจากเฮาใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว ผักก็เริ่มสุกแล้วนะครับเนาะ มันจะเป๋นคั้วโฮ๊ะไปบ่ได้เลยนะครับ ถ้ามันบ่มีหน่อส้มนะครับ หน่อส้มนี่คือพระเอกของคั้วโฮ๊ะนะครับ ถ้าแป๋งคั้วโฮ๊ะแล้วบ่ใส่หน่อส้มนี่บ่ต้องไปแป๋งมันนะครับ เสียเวลานะครับเนาะ เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสตราลุงแดงเกลียวเมี่ยงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ น้ำป๋ากาตุ๊ของตุ๊น้ามานิดหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็จะเป๋นเส้นร้อนนะครับ ที่จริงเนี่ยหน่อส้มกับเส้นร้อนเนี่ยมันมาจากห่อนึ่งตี้มันเหลือนะครับ เปิ้นก็จะเอามาสูนๆๆๆ กั๋นเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่วงตี้มันออกพรรษากั๋นเนี่ยนะ มันก็จะเป๋นช่วงหน้าฝน ผักแคบก็นัก ผักหั้นผักนี่ก็นักนะครับ โป่งเบ้ออย่างเงี้ย เปิ้นก็เลยเก็บมาสูนกั๋นไปสูนกั๋นมา ก๋ายเป๋นแก๋งโฮ๊ะเลยนะครับ ก๋ายเป๋นคั้วโฮ๊ะเลยนะครับ Everything mix together นะครับ It will be แก๋งโฮ๊ะนะฮะนะ <laughs> แค่นี้แหละเรียบร้อยแล้วนะครับ คั้วโฮ๊ะของเฮานะจ๊ะ มาถึงเวลาอันสมควรจัดใส่จานดีกว่านะครับ บ่ใจ้จัดกะตักเลยนะครับผมเนาะ เน้นจิ๊นนะครับ เน้นจิ๊น ผักนี่ฟั่งเน้นเตื้อนะครับผมเนาะ เฮาก็จะตักแก๋งโฮ๊ะมาใส่จานนะครับ แล้วก็หมุนเพื่อความสวยงามนิดหน่อยนะครับ ปานข้าวนึ่งนะครับ กุยเข้าไปเลยนะครับ นี่ผักบ่ได้บ่เป๋นหยัง ได้จิ๊นก่อน <laughs> เอา ยอกสูยอกนะครับ คือขนาดผมบอกเลยนะครับ อย่างหอมนะครับ มา หอมกำลอ everybody กุยใส่จิ๊นก่อน ยอกสูยอก ยังคือนะครับ ใผลองไปเยียะผ่อได้เลยนะครับ คั้วโฮ๊ะมันบ่ใจ้ยากนะครับ คะแนนมีผักเต๊อะนะครับเนาะ ลองไปเยียะผ่อนะจ๊ะ ยอก